ค่ะวันนี้หนูชื่อพี่ติกับชื่อพี่ตังวันนี้เรามาถ่ายคลิปนับกันจะได้กี่อัน เราไปดูกันนะคะ
ช่องอะไร
ฮะ
ช่องติมตังอะไร ช่อง
Family
ใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะคะ
มา
ว่าน้องติมไปซื้ออะไรมา
หนึ่ง
อะไรคืออะไรโชว์ให้ดูด้วย
กังหัน
โชว์ทางนี้
กังหัน
นี่เป็นกังหันเยลลี่ ต่อไป
สองขนม
อ่า
นี่มันจะมีรูปให้ดู
ใช่ ต่อไป
สามก็คือหน้าสลองขวัญเลย
แวมไพร์
สามนี่ต้อง
ต่อไป
สี่
เบอร์เกอร์
มีเฟรนช์ฟรายแล้วมี พิซซ่า1 2 3 4 4อันนะคะมาไปดูพี่ตังกันนะคะ พี่ตังไปเลยค่ะพี่ตังเรียง
ของพี่ตังได้กี่อัน หนึ่ง
นี่พี่ตังเป็นลูกหมีนะคะสองนี่สาม M M N
เดี๋ยวเรามาดูกันของทั้งหมด มีเพื่อนๆคนไหนเคยกินแล้วบ้างคะ อันนี้ของน้องตังใช่ไหมเนี่ย 1 2 3 4
ของหนูดูนู่น
1 2 3 4 เท่ากันเลย
ห้า
อันที่5อยู่ไหน
ดูนู่นเก็บที่ป้าถุงอยู่เฮ้ยแกะไหม
เดี๋ยวเรามาแกะดูทีละชิ้นนะคะ ไหนแกะตัวอะไรอ่ะ
แกะเอฟนี่มันปิว แกะกลางหันค่ะ
แกะทีละอย่าง
นี่เป็นแบบนี้
ลองชิม แบ่งพี่ติมเม็ดนึง
อร่อย หนูเอากลางหันนะคะ
โอ้โหไม่คิดยาเลย
ไอ้ตาเก็บขึ้นไปเดี๋ยวไปกินเยอะ
เอา
เก็บ
น้องตังเก็บดีๆ เป็นยังไงคะมันคะรสชาติรีวิวรสชาตินะคะ ในของทั้งหมด <laughs> รสชาติมันเป็นยังไงบ้างครับ มันเป็นช็อกโกแลตหรืออะไร
หวานมาก
เนี่ย <laughs> ต่อไปมาดูกังหันกันค่ะทุกคน
การหันนี่มันกัดยากเหมือนกันนะ
ปิด
พี่แม่ หรือจะทาแล้ว
นี่อันนี้นี่ที่น้องตังแกะ ต่อไปมาดูกังหัน
แกงหันนี่มันรู้สึกยากมากเลย
โอ้โห น้องตังแกะที่หลังแกะได้ก่อนแล้วน่ะ
มันแน่นนะ
ของน้องตังเป็นตุ๊กตาหมี <laughs> พี่ติมแกะไม่ได้
พี่ตังแกะให้หนู พี่แกะ
ไหนมาดูจิ ได้ไหม อ้าวน้องตังเอาไปทิ้งถังขยะแล้ว
นี่ได้แล้ว ได้แล้วก็จะแกะได้
นี่
นี่
ไหนของน้องตังดูพี่ติมเอาเปลือกไปทิ้งถังขยะด้วยไหนน้องตังดูดิ นี่ตุ๊กตาหมีให้ยาวาดูดิ มาดูตุ๊กตาหมีน่ารักเนี่ย
ของหนูตัวเนี่ย
<laughs> ไหนดูโชว์ตุ๊กตาหมีหน่อยหันหน้ามาเออตุ๊กตาหมีสีชมพูสวยมากเลยเอาให้ยาวาดูจิ
นี่หนูกินก่อนเลยที่มันยาว
เอากินสีไหน
เดี๋ยวมึงก็ หนูจะกิน
น้องตังกินหูไปแล้วเหรอ
ได้ละกิน
<laughs> กินสิ อันนั้นมา เอากิ
หนูจะกินสีเหลือง
นส่วนไหน น้องตังกินน้องติมกินสีเหลืองไปแล้ว
หูหาย
ไหนดูดิโชว์หูหายไปเลย
มันอร่อยดีอันนี้อร่อยมาก
เนี่ย หูหายอ่ะ
หนูกินสีเขียว
เอาโหพี่ติมกินหมดไปสองอันละ
หนูกินสีเขียว
อ้าวหูหายแล้ว
หนูหมุน
<laughs> อ้าว
นี่หนูกินอันนี้เลยสีม่วง
เนี่ย
นั่นหนูกิน
เหลือแต่สีแดง
อันนี้สี แดงสีชมพู
เนี่ย
มันเหมือนกันเลยดูดิมันแตกต่างกันมากมันงง
น้องตังเหลือแค่ไหนแล้วตุ๊กตาหมีอ่ะ
โอ้ ได้สองอัน
<laughs> ไหนมาดูใกล้ๆดิ ไหนดูใกล้ๆกัน ไหน หูหายไปแล้วตุ๊กตา
อืม
รสชาติมันเป็นยังไงน้องตัง
อร่อยกว่า
หวานอร่อย
อันนี้ดีมาก
เนี่ย
อร่อย
รีวิวขนมนมเนย
โอ้ยมันแบบ
มันจะปลาไหลมันจะบอกว่าอย่างเงี้ย
หมดแย่เลย
ดูด้วยมันทำอาหารบ้าง
ดูน้องตัง ไหนดูดิหันมาโอ้โหหมีไม่เหลือหน้า
มาให้
ต่อไปน้องติมจะแกะชิ้นไหน
หนูชอบกินนี้มาก่อนตอนเด็กๆมึงไม่ซื้อทุกวันน่ะ
โอเค เนี่ย
หนูชอบซื้ออ่ะหนูมันอร่อยดีเอามันจะแกะยังไงอ่ะ เดี๋ยวให้มัน
รู้เลยนะ
อ๋อ
แบ่งน้องอันหนึ่งนะ
มันมีลูกศร
พี่น้องกันแบ่งกันนะ
มันมีลูกศรหุ่นนี่เขียนได้แล้ว
หมีน้องตังเหลือเท่าไหร่แล้ว
เราจะรับได้
<laughs> หมีไม่มีหน้าแล้ว
แรกเดียวนี่นะ มันแกะยากอ่ะ
แกะได้ไหมมาแกะให้
มันแกะไม่ได้
หน้าหายไปแล้ว
แกะไม่ได้ นี่มันมี เยลลี่ตุ๊กตาด้วยเห็นไหม เฮ้ย ดีมาไหมอ่ะมันมีลูกตากาวเลย เยลลี่ตุ๊กตา เว้ย
เอาไปทิ้ง
อ้าวช็อกโกแลตไม่มีช็อกโกแลตมันอยู่นี่
<laughs>
ไอ้มากี้แล้วมาแกะอันนี้ทำไมเราช็อกโกแลต
นะแกะให้ได้ช็อกโกแลตยัง
ยังไม่ได้เลยได้เก็บนี่เดียว
อ่ะน้องตังนั่งลงน้องตังนั่งลงเธอไปข้างพี่ติมเลย
แกะให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเอา721อีกเนี่ยฮาเลย
ค่ะ
มันก็ไม่โดนหรอก
ทำไมลูก
มันเก็บนี้
อ๋อมา
ไม่เหมือน
แกะอันนี้ก่อนเลย ของหนู อันนี้ของ
วันนี้พบกับน้องติมน้องตังเท่านี้นะคะ และน้องติมน้องตังจะมาทำคลิปต่อๆไปให้ดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย อ่ะน้องติมน้องตังบ๊ายบายสิ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ซอสหมดอีกแล้ว
<laughs>